อ่าร้องเพลงให้ฟังดู
บ้านในน้องน้ำใส
<laughs>
เกิดหัวใบในตุ่ม
ใน โอ้
เก็บสนมต้มยา
ยสนมตรง
และเป็นดวงภูผา
เป็นดวงดังฟ้า สีสง่าน่า
สีสง่าน่าดู
อายก็จะได้
เมื่อยามเช้าตู่ เมฆเสวงทอง โอ้เจ้า ดวงมาลาหน้าส
นี่คือบรรยากาศทะเลดอกบัวแดงจังหวัดอุดรธานีเด้อสำหรับมื้อ
ู
ได้
นี้
เด็ดด
เด็ดดม
แล้วพอกันโอกาสหน้าเด้อพี่น้อง
จะเคยสมสมจิตปอง
ทางพูดนะนะทางพูดแน่ส่งเสียงได้ดูเรือลำนั้นน่ะ
จะเอาใส่พานทอง จะถนอมต้มเจ้า
พอสะห้องถึกแล้วนะ
ดอกบัวมีความสุขที่สุดเลยมีคนมาร้องเพลงให้ฟังท่านผู้ชม โอเค อ่าไผ่บัดมาก็ใส่เกียร์เด้อไผ่บัดมาก็ฟ้ามา นี่คือบรรยากาศสดๆเลย
โอ้ ย โอเค โอเค ไทยบ้าน ไทยบ้านงามไทยบ้าน ไทยบ้านงามแท้ ยังได้ยังได้เห็นบ่
นี่คือทะเลดอกบัวแดงจังหวัดอุดรธานีวันที่สิบเดือนหนึ่งพศสองพันห้าร้อยสิบหก ขอท่านผู้ชมได้ไปชมด้วยกันบรรยากาศสวยงามทีเดียวค่ะแล้วดอกบัวก็กำลังจะ กลับไปนอนแล้ว สวัสดีค่ะ
เต่าเนาะ
และก็ท่านผู้ชมเป็นมินิบรรยากาศที่ทะเลดอกบัวแดงจังหวัดอุดรธานีก็ขอบคุณที่ติดตามเรือทัวร์กับน้ำแหม่มมาประจำเนาะขอทุกความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ